ลมหายใจมันเป็นบาทฐานมันเป็นเบื้องต้นนะ มันทำให้เรามีสติสัมปชัญญะเพราะลมหายใจนั่นเอง ถึงแม้เราจะบอกว่าต้องคิดดีพูดดีทำดีมันก็ต้องมีลมหายใจจึงจะคิดดีพูดดีทำดีได้ถูกไหม แล้วฝึกลมหายใจเวลาเรามาฝึกเนี่ย มันจะทำให้เราคิดแบบถูกต้องคิดแยกแยะออกว่าอันไหนดีอันไหนชั่ว อันไหนควรทำอันไหนควรคิดอันไหนควรพูด ลมหายใจมันจะขัดเกลามันจะกลั่นกรอง สติปัญญาของเรานะ ถ้าเราไม่เริ่มที่ลมหายใจแล้วยากที่จะคิดดีพูดดีทำดี การที่จะแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันหรือปัญหา โลกแปรปรวนในขณะนี้นะจะเป็น after shock หรือ ภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวหรือภัยธรรมชาติทั้งหลาย ถ้าเรายังไม่ได้ฝึกลมหายใจหรือไม่ได้ฝึกอานาปานสติมาก่อนเราจะตกใจทำอะไรไม่ถูกนะคะเวลาวิ่งมันก็ชนโน่นชนนี่ไม่ได้มีสติสัมปชัญญะในการวิ่ง ฉะนั้น การที่ลูกนะคะได้ฝึกลมหายใจอานาปานสติมันจะให้มีมันจะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะเวลาจะหลบภัยอะไรเกิดขึ้น จะอยู่บนตึกใหญ่ตึกสูงตึกยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเราเคยฝึกจิตฝึกใจอยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ยมันจะมีปัญญาแก้ปัญหาได้ปลอดภัยได้รวดเร็วได้ว่องไวนะคะทันเหตุการณ์นั่นเอง ฉะนั้น จะให้คิดดีพูดดียังไงก็แล้วแต่คิดดีพูดดีทำดีมันก็ต้องเริ่มที่ฝึกก่อนนะคะฝึกสติสัมปชัญญะมาอยู่กับอานาปานสติหรือลมหายใจก่อน ถ้าเราไม่อาศัยลมหายใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วมันก็จะคิดแบบกระโดดไปกระโดดมาคิดแบบไม่ได้เรียงลำดับนะคะมันจะสเปะสปะ จับต้นชนปลายไม่ถูกมันจะแบบนะคือมันไม่ไม่ไม่มีสติสัมปชัญญะนั่นเองนะคะถึงแม้จะบอกว่าคิดดีพูดดีทำดีถึงจะแก้ปัญหาได้มันก็ต้องมาฝึกก่อนนั่นเองนะคะ ฉะนั้น ขณะนี้เวลานี้โลกของเรามันไม่ไม่ปกติแล้วมันแปรปรวน ทุกคนจะต้องรู้จักแก้ปัญหาให้ตนเองอย่าหวังพึ่งคนอื่นนะคะยากสมัยนี้เนี่ย จะเป็น ทำงานในองค์กรไหนๆก็แล้วแต่ ทั้งราชการ วิสาหกิจหรือเอกชนหรือว่าส่วนตัวอุตสาหกรรมในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนจะต้องช่วยตนเองนะคะให้มาฝึก สติสัมปชัญญะด้วยการดูอยู่กับลมหายใจอยู่กับอานาปานสติ แล้ว เราจะจัดการชีวิตของเราได้อย่างมีสติสัมปชัญญะ นะด้วยอาศัยนะคะลมหายใจอานาปานสติมีสติอยู่กับลมก่อนมันจะคิดได้มันจะแยกแยะดีชั่วได้ แยกแยะเหตุการณ์สถานการณ์หรือบุคคลได้ชัดเจน มันจะมีประโยชน์กว่าคิดสเปะสปะโดยที่ยังไม่ได้ฝึกนะคะขอให้ลูกมาฝึกลมหายใจ โลกสมัยนี้มันแปรปรวนไปแล้วนะเราอย่าหวังพึ่งคนอื่นเลยขณะที่เหตุการณ์ความเป็นความตายใกล้เข้ามานะที่ทำงานบนตึกสูงตึกต่ำใต้ดินตรงไหนก็แล้วแต่ในไร่เรือกสวนไร่นามันก็ไม่บอกว่า อะไรจะเกิดขึ้นฉะนั้นขอให้ลูกๆทั้งหลายที่ยังมีลมหายใจอยู่ที่ยังมี โอกาสที่จะฝึกอยู่กับลมหายใจก็เริ่มฝึกได้แล้วนะคะเริ่มฝึกตั้งแต่ให้มีสติอยู่ในร่างกายนะคะทำยังไงให้มีสติไม่ฟุ้งซ่านก็ต้องขยันเขม่าท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเป็นเบสิกเป็นพื้นฐานเป็นขั้นพื้นฐานเลยถ้าไม่เริ่มตรงนี้ไม่มีที่เริ่มตรงไหนจะดีกว่านี้นะคะฉะนั้นก็ขอให้ลูกๆนะคะขยันขยันอยู่กับลมหายใจนะคะนั่งท่านะตัวตึงตัวตรงนั่งท่าสมาธิท่าโยคะนั่งท่าพระพุทธรูปพระพุทธองค์ก็วางไว้แล้วนะคะคำสอน นะคะมีสติอยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าสั้นลมออกสั้นลมเข้ายาวลมออกยาวหรือไม่มีลมหายใจเราก็ให้รู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาฝึกฝืนมันจะต้องฝืนนะคะฝืนความเคยชินถ้าเราไม่ฝืนก็ปล่อยให้จิตไหลไปตามโลก ไหลไปตามโลกียะมันก็ไม่ได้ฝึกอะไรนะคะจะมานั่งปฏิบัติเป็นเดือนเป็นปีเป็นชาติยังไงมันก็ไม่เข้าไปถึงข้างใน จะต้องให้รู้ทันลมเข้าออกรู้ทันลมที่มันอยู่ข้างในร่างกาย ลมอยู่ข้างนอกยังไม่มีความหมายนะต้องลมอยู่ภายในร่างกายและจิตใจนั่นเอง ตั้งแต่กลางกระหม่อมนะคะเคลื่อนลงไปถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าขึ้นมากลางกระหม่อมเคลื่อนความรู้สึกเคลื่อนสติเคลื่อนสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวรู้รูปรู้นามรู้กายและจิตรู้ทันขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลาภายในร่างกายทีละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงไปนะเพียรเพ่งเผากิเลสไปแค่นี้แหละ เราจะมีครูสอนว่าต้องให้คิดดีพูดดีทำดีมันก็ต้องอาศัยลมก่อน ลมหายใจมันจะไปทำให้จิตใจของเรามีเข้ม มีกำลังเข้มแข็งมีสติปัญญาเข้มแข็ง มันจะอดทนอดกลั้นได้นะต้องฝึกอยู่กับลมก่อนนั่นเองถ้าไม่ได้ฝึกอยู่กับลมนะกิเลสมันนามันก็ยากอยู่ แต่ลมหายใจเวลาเราฝึกสูดเข้าปลอดปล่อยออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้กิเลสตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าของเราการยึดเนื้อยึดตัวยึดตนมันจะเบาบางลงมันจะเบาบางมันจะออกไปพร้อมกับออก คาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกนะ ตอนหายใจเข้านี่ออกซิเจนเข้าไปนี่มันจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย พอเราหายใจออกจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากร่างกายเนี่ย ความไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันเป็นนะในลักษณะของความร้อน นะคะเหงื่อใครดินน้ำลมไฟอะไรก็แล้วแต่มันจะขับออกมาพร้อมกับอากาศคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยของไม่ดีทั้งหลายมันจะออกมา แล้วก็เราก็ขยันสูดลมออกซิเจนนะคะเข้าไปในร่างกายบ่อยๆทีๆตลอดเวลาเลย อยู่ในที่ที่ใต้ต้นไม้ใต้ใกล้ธรรมชาติก็ได้ ในภูเขาในป่าไม้ในน้ำตกในเรือกสวนไร่นาในนะใต้ถุนบ้านที่มีต้นไม้บ้านเรานั่นแหละนะคะอย่าไปอยู่ห้องแอร์อยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าอากาศมันจะไม่บริสุทธิ์นะคะ ฉะนั้นต้องขยันนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอ ลูกก็จะนะได้ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจเริ่มเข้มแข็งเริ่มมีสติสัมปชัญญะมีสติปัญญาญาณอยู่ตลอดเวลาการจะตัดแก้ปัญหาขณะความเป็นความตายใกล้เข้ามา after shock แผ่นดินไหวบ้านหมุนอะไรก็แล้วแต่มันจะมีสติแก้ปัญหาได้เพราะว่าระหว่างความเป็นและความตายเราจะตกใจถ้าเราไม่ฝึกจิตฝึกใจไม่มาอยู่กับลมหายใจแล้วมันจะสติแตกนะคะมันจะแก้ปัญหายาก จะวิ่งจะเดินจะเหินมันก็จะชนสเปะสปะหรือเผลอๆก็กระโดดตึกสูงๆลงมาคือมันตกใจนั่นเองฝึกให้ใจสงบใจสงบระงับ ใจสมดุลจิตใจอันเดียวกันนั่นแหละไม่ต้องไปแยกมันหรอกนะคะฝึกให้จิตสงบจิตสมดุลจิตอุเบกขาจิตวางเฉยจิตอยู่กับเนื้อกับตัว จิตใจอยู่กับกายอยู่ในรูปและนามนี่แหละฝึกอยู่กับลมแนบอยู่กับลมเสมอเสมอเราจะช่วยได้ขณะที่ความเป็นความตายใกล้เข้ามาไม่มีใครช่วยเราได้พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือคนรักคู่ครองไม่มีใครช่วยเราได้เราช่วยตนเองนะลูกนะต้องฝึกอยู่กับลมนะถึงจะทำให้ร่างกายจิตใจของเราเข้มแข็งนะคะแก้ปัญหาได้ในถูกต้องถูกตรงนะคะ ลมหายใจอานาปานสติจะทำให้เรามีมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามที่เป็นบวกที่เป็นกุศลนะคะเป็นมโนสุจริต วจีสุจริตกายสุจริตนั่นเองนะคะทำให้เกิดกุศลกรรมบทสิบได้เกิดจากลมหายใจนั่นเองค่ะขอให้ขยันนะลูกนะ นะขยันแล้วลูกจะเข้าสู่ความสำเร็จได้ค่ะ